สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่สองร้อยสิบห้านะคะ อี พี ที่สองร้อยสิบห้านี้นะคะพี่ๆ น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด เจ็ดสิบหก รายการนะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด เจ็ดสิบหก รายการค่ะ เจ็ดสิบหก รายการนี้นะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ วันนี้มาจัดโปรให้นะคะพี่ๆ วันนี้มาจัดโปรให้นะคะ โปรองค์ละสามร้อยบาทนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ องค์ละสามร้อยบาทอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ โปรของน้องคือ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ สี่องค์หนึ่งพันบาทนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สี่องค์หนึ่งพันบาทนะคะพี่ๆ อี พี นี้ อี พี ที่สองหนึ่งห้านะคะ อี พี ที่สองร้อยสิบห้านะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ สี่เก้าสาม เก้าหนึ่งหกหก นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะ สะดวกทางไหนเลือกช่องทางนั้นได้เลยนะคะพี่ๆ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมแจ้ง อี พี ทุกครั้งนะคะ แจ้ง อี พี ทุกครั้งแล้วค่อยตามด้วยหมายเลของค์พระที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะ แล้วค่อยบอกชื่อองค์พระตามหลังก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะรายการที่หนึ่งนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่หนึ่งค่ะ ด้านหลังเหรียญพระพุทธทักษิณมิ่งมงคลนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง รายการที่หนึ่งนะคะ ด้านข้างรายการที่หนึ่งนะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ วัดบางกระพร้อม รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ รายการที่สอง รายการที่สองด้านหลัง ปีสองสี่แปดหกค่ะ ด้านข้าง รายการที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สาม รายการที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาค่ะ ด้านหน้า รายการที่สามค่ะ รายการที่สามด้านหลัง ปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะ รายการที่สามด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นเหรียญปู่หมุนค่ะ ด้านหน้า รายการที่สี่ด้านหลัง ปีสองห้าสี่สามค่ะ รายการที่สี่ด้านข้าง รายการที่สี่นะคะ เหรียญปู่หมุน ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมด้านหน้า รายการที่ห้าด้านหน้าค่ะ รายการที่ห้าด้านหลัง รายการที่ห้าด้านข้างค่ะ รายการที่ห้าก้นค่ะ รายการนี้รายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ ด้านหน้า รายการที่หกด้านหลัง วัดช่องแคค่ะ รายการที่หกด้านข้าง ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ รายการที่หกค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระพรหมปัญโยค่ะ รายการที่เจ็ด ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดด้านหน้าค่ะ รายการที่แปดด้านหลัง หลวงพ่อเอียค่ะ รายการที่แปด แปดด้านข้าง ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ ด้านหน้า รายการที่เก้าเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง ปีสองห้าสองหนึ่ง ด้านข้าง รายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบ เป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ รายการที่สิบด้านหน้า ด้านหลัง รายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่สิบเอ็ดก้น ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองเป็นพระปิดตาค่ะด้านหน้า สิบสองเป็นพระปิดตาค่ะด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ก้นค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสาม
สิบสามนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะด้านหน้า สิบสามด้านหลัง ปีสองห้าสองหนึ่งค่ะ รายการที่สิบสาม สิบสามด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ด้านหน้าค่ะ สิบสี่ด้านหลัง สิบสี่ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าด้านหน้าค่ะ สิบห้าด้านหลังนะคะ สิบห้าด้านข้าง ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกนะคะ เป็นเหรียญปู่ขาวค่ะด้านหน้า สิบหกด้านหลัง สิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเหรียญหล่อ สิบเจ็ดด้านหลัง สิบเจ็ดด้านข้างค่ะ สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหล่อด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดนะคะ เหรียญหล่อเช่นกันค่ะ ด้านหน้า สิบแปดด้านหลัง สิบแปดด้านข้าง ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญชินราชค่ะ สิบเก้าด้านหน้าค่ะ สิบเก้าด้านหลัง สิบเก้าด้านข้าง ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบด้านหน้าค่ะ ยี่สิบด้านหลัง ยี่สิบด้านข้าง ยี่สิบก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเหรียญอาจารย์ขันค่ะ ด้านหน้า ยี่สิบเอ็ดด้านหลัง ยี่สิบเอ็ดด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเหรียญหล่อค่ะ ด้านหน้า ยี่สิบสองด้านหลัง ยี่สิบสองด้านข้างค่ะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามด้านหน้าค่ะ ยี่สิบสามหลวงพ่อโกยค่ะ ด้านหน้า ยี่สิบสามด้านหลัง ยี่สิบสามปีหนึ่งเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหน้า ยี่สิบสี่ด้านหลัง รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหน้า ยี่สิบห้าด้านหลัง ยี่สิบห้าก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกนะคะ เป็นปิดตาค่ะ ยี่สิบหก ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดด้านหน้าค่ะ ยี่สิบเจ็ดด้านหลัง ยี่สิบเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดด้านหน้าค่ะ ยี่สิบแปดด้านหลัง ยี่สิบแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าด้านหน้าค่ะ ยี่สิบเก้าด้านหลัง ยี่สิบเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้า สามสิบด้านหลัง สามสิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดด้านหน้าค่ะ สามเอ็ดด้านหลัง ด้านข้าง ต่อไปรายการที่สามสิบสอง สามสองด้านหน้าค่ะ สามสองด้านหลัง รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ สามสี่นะคะ เป็นเหรียญพระปฏิมากรค่ะ สามสี่ด้านหน้า สามสี่ด้านหลัง สามสี่ด้านข้าง ต่อไปรายการที่สามสิบห้า สามห้าเหรียญหล่อหลวงปู่ดุลค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ปีสองห้าสองสี่ รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหก สามหกเป็นพระพุทธโสธรค่ะ สามหกด้านหน้า สามหกด้านหลัง สามหกด้านข้าง ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด สามเจ็ดเป็นเหรียญพ่อแจงค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง สามเจ็ดด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปด สามแปดพระสมเด็จค่ะ ด้านหน้า สามแปดด้านหลัง สามแปดด้านข้าง ต่อไปรายการที่สามสิบเก้า สามเก้าพระสมเด็จค่ะ ด้านหน้า สามเก้าด้านหลัง สามเก้าด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบค่ะ สี่สิบด้านหน้า สี่สิบด้านหลัง ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดด้านหน้าค่ะ สี่สิบเอ็ดด้านหลัง สี่สิบเอ็ดด้านข้าง รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ สี่สองด้านหน้าค่ะ สี่สิบสองด้านหลัง สี่สองด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบสาม สี่สามด้านหน้าค่ะ สี่สิบสามด้านหลัง สี่สิบสามด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านหน้า สี่สิบสี่ด้านหลัง สี่สี่ด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบห้า สี่ห้าด้านหน้าค่ะ สี่ห้าด้านหลัง สี่สิบห้าด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบหก สี่หกด้านหน้าค่ะ สี่หกด้านหลัง สี่หกด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด สี่เจ็ดด้านหน้าค่ะ สี่เจ็ดด้านหลัง สี่เจ็ดด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบแปด สี่สิบแปดนะคะ ด้านหน้าค่ะ สี่แปดด้านหลัง เป็นพระนั่งอยู่ในซุ้มนะคะ สี่สิบแปด ด้านข้าง รายการที่สี่สิบแปดค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าด้านหน้าค่ะ สี่เก้าด้านหลัง สี่เก้าด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบ ห้าสิบค่ะ ด้านหน้า หลวงพ่อวัน ห้าสิบด้านหน้าค่ะ ห้าสิบด้านหลัง ห้าสิบด้านข้าง ห้าสิบก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ด้านข้าง ห้าสิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ ด้านหน้า ต่อไปรายการที่ห้าสิบสอง ห้าสิบสองด้านหน้าค่ะ ห้าสองด้านหลัง ห้าสองด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบสาม จอบพ่อเงินค่ะ ห้าสิบสามด้านหน้า ห้าสามด้านหลัง ห้าสามด้านข้าง ห้าสิบสามก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้า เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษค่ะ ห้าห้านะคะ ด้านหน้า ห้าสิบห้าด้านหลัง ห้าห้าด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบหก ห้าหกรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหน้า ห้าหกด้านหลัง ห้าหกด้านข้าง ห้าหกก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ด ห้าเจ็ดรูปหล่อพ่อเงินค่ะ ด้านหน้า ห้าเจ็ดด้านหลัง ห้าเจ็ดด้านข้าง ห้าเจ็ดก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปด ห้าแปดด้านหน้าค่ะ ห้าแปดด้านหลัง ห้าแปดด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้านะคะ ของหลวงพ่อเดิมค่ะ ด้านหน้า ห้าเก้าด้านหลัง ห้าเก้าด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบ หกสิบเป็นพระปิดตาด้านหน้าค่ะ หกสิบด้านหลัง หกสิบด้านข้าง หกสิบก้นค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดเป็นพระปิดตาค่ะ ด้านหน้า หกสิบเอ็ดด้านหลัง ต่อไปรายการที่หกสิบสอง หกสิบสองพระเนื้อผงนะคะ ด้านหน้า หกสองด้านหลัง หกสองด้านข้างค่ะ หกสิบสองก้น ต่อไปรายการที่หกสิบสาม หกสิบสามรูปหล่อค่ะ หกสามรูปหล่อ หกสามด้านหน้าค่ะ หกสามด้านหลัง หกสามด้านข้าง เห็นไม่ค่อยชัดนะคะ หกสิบสามว่าตัวหนังสือว่าอะไร รายการที่หกสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสี่ หกสิบสี่รูปหล่อพ่อจันค่ะ ด้านหน้า หกสิบสี่ด้านหน้าค่ะ หกสี่ด้านหลัง หกสี่ด้านข้าง หกสิบสี่ก้น ต่อไปรายการที่หกสิบห้า หกสิบห้าด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อพิงค์ หกสิบห้า หกห้าด้านหลัง หกห้าด้านข้าง หกสิบห้าก้นค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบหก หกสิบหกนะคะ ด้านหน้า หกสิบหกด้านหลัง หกเผือกค่ะ หกสิบหกด้านข้าง ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ด หกเจ็ดด้านหน้าค่ะ พระกิ่ง หกเจ็ดด้านหลัง ปวเรศค่ะ หกสิบเจ็ดด้านข้าง หกสิบเจ็ดก้นค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบแปด หกแปดด้านหน้าค่ะ หกแปดด้านหลัง หกสิบแปดด้านข้าง ต่อไปรายการที่หกสิบเก้า หกเก้าด้านหน้าค่ะ หกเก้าด้านหลัง หกเก้าด้านข้าง ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบค่ะ เจ็ดสิบด้านหน้า เจ็ดสิบด้านหลัง เจ็ดสิบด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดพระปิดตาค่ะ ด้านหน้า เจ็ดสิบเอ็ดด้านหลัง เจ็ดสิบเอ็ดด้านข้าง เจ็ดสิบเอ็ดก้นค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสองด้านหน้าค่ะ เจ็ดสองด้านหลัง เจ็ดสองด้านข้าง เจ็ดสิบสองก้นค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสามพระขุนแผน เจ็ดสามด้านหน้า เจ็ดสามด้านหลัง เจ็ดสามด้านข้าง ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสี่ด้านหน้าค่ะ เจ็ดสี่ด้านหลัง เจ็ดสี่ด้านข้าง รายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเป็นหลวงพ่อฉุยค่ะ ด้านหน้า พร้อมกล่องเจ็ดสิบห้านะคะ เจ็ดห้านะคะ ด้านหน้า เจ็ดห้าด้านหลังค่ะ เจ็ดห้าด้านข้าง รายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกรายการสุดท้ายของ อี พี นี้ค่ะ เจ็ดสิบหกพระกิ่งค่ะ ด้านหน้า เจ็ดสิบหกด้านหลัง เจ็ดสิบหกด้านข้าง องค์ละสามร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สี่องค์หนึ่งพันบาท องค์ละสามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ มาจัดโปรนะคะ สององค์ห้าร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันบาทค่ะพี่ๆ รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบหกนะ ค่ะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ เจ็ดสิบหกรายการนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรมาอย่าลืมแจ้ง อี พี ทุกครั้งนะคะ แจ้ง อี พี ทุกครั้งแล้วค่อยตามด้วยหมายเลของค์พระที่ลูกค้าชื่นชอบค่ะ อี พี นี้ อี พี ที่สองร้อยสิบห้านะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันบาทนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ